เวลาเพื่อนๆหั่นเนื้อแตงโมได้แล้วเนี่ย เพื่อนๆก็กินเนื้อ หวานฉ่ำอร่อยเลยนะคะ ทีนี้เปลือกเนี่ย เราเอามาทำประโยชน์ได้อย่าทิ้งนะคะ ใช้เวลาดอง1ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับเปลือกแตงโมดอง3รสสูตร1ชั่วโมงกินได้ทำจากเปลือกแตงโมเหลือทิ้งแบบนี้ ได้เนื้อแตงโมแล้วเอาเปลือกมาดองได้นะคะ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ วันนี้เจ๊ปานจะเอาส่วนเปลือกแตงโมมาดอง1ชั่วโมงก็กินได้แล้วค่ะเพื่อนๆ สูตรทำง่ายดอง3รสขั้นตอนเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เราก็ปอกเอาเปลือกออกมาได้แบบนี้แล้ว ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็หั่นเฉพาะ บริเวณอ่อนๆ เปลือกอ่อนๆตรงนี้นะคะ เอาออกมาเลย เราก็จะหั่นตรงเปลือกที่เป็นเปลือกอ่อนๆตรงนี้นะคะ เอามาดอง เปลือกข้างนอกเราไม่เอานะคะ เอาส่วนที่เป็นสีแดงๆทิ้งไปเลย แล้วก็เอาเฉพาะที่เป็น อ่อนๆของเขานะคะ เป็นเปลือกอ่อนๆตรงนี้ เสร็จแล้วก็นำเนื้อมาหั่นเป็นชิ้นๆ หั่นเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ ให้ทานง่าย เนื้อเขากรอบมาก น้ำดองของเราก็ทำสูตรง่ายๆเลยนะคะ มีน้ำตาลทราย เกลือ น้ำส้มสายชู แล้วก็เติมน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนลงไปเลยค่ะ ปรุงรสตามชอบนะคะ คนให้ทุกอย่างละลาย น้ำดองละลายแล้ว ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ในเปลือกแตงโมของเรา คลุกเคล้าให้น้ำเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อนะคะ เพิ่มความเผ็ดความจัดจ้านด้วยพริกขี้หนูซอย ใส่ลงไปเลยค่ะ ใช้เวลาดอง1ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ก็ทานได้แล้ว หาฝาปิด น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมาก กรอบมากๆค่ะ 3รสเลย ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เปลือกแตงโมเหลือทิ้ง เราเอามาดองได้ ขั้นตอนง่ายๆ อร่อยด้วยค่ะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ